สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับหมู JN Garage นะเพื่อนวันนี้นะครับผมมีรถสุดพิเศษมาให้เพื่อนได้เลือกชมกันนะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับค่ายดีค่ายดังครับ Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะเพื่อนๆ สีเทาสวยมากนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับปียี่สิบสองผมมีคันนี้เลยนะครับสกิดได้เลยครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับคันนี้สวยไม่แพ้คันที่แล้วเลยนะเพื่อนๆกรองอากาศนะครับผมเป็นของ Screaming Eagle นะครับลายหัวนกอินทรีนะครับคอนเซปต์ Harley Davidson เลยนะครับ ท่อนะครับพิมพ์นิยมนะครับ Vance and Hines Short Shot นะครับผมอ่าสวยมากคันนี้นะครับจูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak มาให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าเสียงนี้ดับไม่ดับดับไม่ดับเลยเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะเพื่อนๆ อ่า ลองดูนะครับเพื่อนๆที่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับเสียงเพราะๆนะครับ ดับไม่ดับ นี่ครับดูชุดสีชุดผักนะครับผมสวยๆเลย เป็นไง เลขไมล์นะครับเพียง สี่พันแปดร้อยสิบเก้า กิโลนะครับ สี่พันแปดร้อยสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพามาดู ว่าการขับขี่มันเป็นยังไงแต่จริงๆก็ไม่ต้องขี่ให้ดูแล้วก็ได้เพราะว่ามีหลายคลิปแล้วนะเพื่อนแต่ว่า จะได้ฟังเสียงคันนี้นะผมจุ้ยๆหน่อย คล่องแคล่วเหมือนเดิมนะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันครับอ่า มาดูฝั่งนี้นะเพื่อนๆ อ่าดู ที่ห้องเครื่องนะครับสวยๆเลยเพื่อน โอ้ยเงาเงาเลยเงาตาแตกเลยนะครับชุดถัง สวยนะครับ โอเค นะครับ นะเพื่อนๆสำหรับคันนี้นะครับผม Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับผม สี่พันแปดร้อย กิโลนะครับ คันนี้นะครับ สวยสดไม่แพ้คันที่แล้วเลยนะครับผม ร้านเรานะครับ ตั้งขายที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ มีเงิน หกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้ขับ Sportster สี่สิบแปด แล้วนะเพื่อนๆ อีกอย่างนะครับ เป็นปี เป็นปีที่ไม่มีผลิตแล้วนะครับ เป็นโฉมสุดท้าย เจนสุดท้ายที่ว่าเลิกผลิต Sportster เครื่อง Evolution แล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า สี่สิบแปด คันนี้นะครับ สีเทานะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับผม อ่า สามารถติดต่อได้ได้ที่ผมนะครับ หมู JN Garage เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะทักที่หน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับ มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะเพื่อนๆ โทรมาเลย โทรมาไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ สะกิดได้เลยนะผมพร้อมเสิร์ฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงก็ฝาก สี่สิบแปด คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ